สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสมาที่หาดพยูนนะครับผม วันนี้มาดูบรรยากาศครับผมนี่ดูด้านหน้าเลยครับผมนี่เป็นว่าชายหาดพยูนครับผมมันจะมี ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3วันเท่านั้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับหาดสวยงามมากเลยครับนี่เทียบกับบางแสนนะครับตอนนี้นะครับหาดนี้สวยงามมากครับผมนะฮะ ค่ำคืนนี้นะครับผมหลังจากที่เรามาปิกนิกกันตรงนี้ครับดูครับนี่ของที่เรามาปิกนิกกันวันนี้ครับ แมงทอดครับผมนี่เกือบหมดแล้วนี่แต่ยังไม่หมดนะครับผมนี่โอ้โหอันนี้สารพัดยำครับผมใส่ทั้งไข่แมงดาใส่ทั้ง เขาเรียกว่ายำสี่ไข่อะไรสักอย่างเนี่ยครับแฟนผมซื้อมานะครับแล้วก็ น้ำอัดลมน้ำอะไรจะกินกันนะครับพอหลังจากที่เรากินกันเสร็จแล้วในวันนี้นะครับนี่ ไปดูข้างหลังครับ เราจะนอนเต็นท์กันที่นี่นะครับนอนค้างคืนกันที่นี่เลยนะครับผมกางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่นี่นะครับมีลม ที่เย็นมากนะครับผมสบายมากเลยครับผมยุงไม่มีครับผมยุงมีน้อยมากนะครับผมเนี่ยกางเต็นท์ไว้แล้วครับผมนะครับแล้วส่วนใครนะครับที่อยากจะมาเที่ยวที่หาดพยูนนะครับให้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าสตรีทฟู้ดนะครับ เดินริมชายหาดแล้วก็ซื้อของมานั่งกินอะไรอย่างนี้ได้ครับฟังเสียงเพลง
มีการแสดงโชว์ด้วย
ใช่มีการแสดงโชว์หลายๆอย่างนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับเป็นแคมป์นี่เป็นแคมป์เลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าครับผมครับวันนี้ครับผมมารับลมครับ หลังจากที่ขายของเหนื่อยมากเลยครับขายของ วันนี้ถือโอกาสมาพักผ่อนครับมาปิกนิกกับ แฟนกับที่รักนะครับผมนะ พากันมาที่นี่นะครับผมเดี๋ยว หลังจากทานเสร็จ เราก็จะเดินเที่ยวกันริมชายหาดเนี่ยนะครับผมนะครับเอาน้ำแตะเท้าเอาเท้าแตะน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยว หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปอาบน้ำที่ห้องน้ำที่นี่มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ5 บาทครับผมบริการถ่ายทุกนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นการอาบน้ำ10 บาทครับผมอยู่ตรง หลังเต็นท์ตรงนี้นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพทะเลใกล้ๆไปฝากนะครับผมนะนี่เราเดินริมทะเลเลยแล้วคืนนี้ นอนตรงนี้ครับดูอีกทีนึงครับผมนี่ กางเต็นท์เดียวพอครับไฟไม่ต้องใช้ครับผม นะแบตไม่ต้องชาร์จครับวันนี้จะกินลมชมวิวกันที่หาดพยูนนะครับ ระยองครับผมหาดพยูนระยอง อ้าวสวัสดีครับทุกคนไปเรากินกันเสร็จแล้วเราจะ ลงไปเดินดูตามชายหาดนะครับผมนะไปด้วยกันเลย ตามมาตามมา เนี่ยครับผม หาดนี้เป็นของเราครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศครับรอบข้างครับดูเลยนี่นะครับดูเลยอันนี้เป็นโขดหินนะครับ แล้วก็ไล่มาตรงนี้ครับ ไล่มาเรื่อยๆครับผมดูครับบรรยากาศชิลๆเลยครับผม ดูเลยครับ บรรยากาศชิลๆเลยครับผม นะครับขึ้นมาครับผมเนี่ย ดูครับ ต่ำๆหน่อยดูขึ้นดูขึ้นดูขึ้น ครับมาแล้วขึ้นมาแล้ว นะครับ มีหอยด้วยครับผม อ๋อเปลือกหอยครับผม คืนนี้นะครับหลังจากที่เราอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะ นอนข้างบนนี่แหละครับผมนะอยู่ด้านบนเลยเต็นท์ผมกางไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เพื่อนๆเดินไปตรงนี้เลยนี่ตรงนี้มานะครับบรรยากาศดีมากเลยครับที่หาดพยูนครับผมนะตอนกลางคืน ตอนกลางวันผมว่ามันน่าจะร้อนนะครับผมแนะนำให้มาตอนแบบช่วงเย็นๆหน่อยแล้วกันนะครับ ทำงานทั้งวันครับแบบนี้นะครับได้พักผ่อนบ้างก็ดีครับผม มาชมบรรยากาศชิลๆเนี้ยครับผม เครียดครับผม ก็มาทิ้งความเครียดลงไปในแม่น้ำได้ครับ ครับ อันนี้น้ำลดลงไปเยอะนะครับเนี่ยปกติจะขึ้นมาถึงตรงนี้ผมยืนเลย คลิปนี้ที่ระยองนะครับผมนะ เนี่ยครับดูขึ้นเต็มเลย บรรยากาศตรงนู้นก็สวยครับนี่สวยงามทั้งนั้นเลย อ่ะลองหมุนไปให้พี่ๆเขาดูข้างบนหน่อยเป็นแบบไหน สไตล์สตรีทฟู้ดครับนะตอนนี้เดี๋ยวเขาปิดไปแล้วนะเขาปิดไฟแล้วนะครับมันจะมีทักศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมศุกร์ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม เนี่ยครับมารับลมชมวิวกันได้ครับผมนะกับตรงแถวนี้เลย โอเคครับผมเก็บบรรยากาศให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับผม
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะนอนกันแล้วนะครับค่ำคืนนี้เพราะว่า ง่วงมากแล้วครับผมหลังจากที่เราไปอาบน้ำกันมาแล้วนะครับนะ ที่หลับที่นอนครับ
ไปเลย นอนยัง
นอนกันในเต็นท์นะครับพี่นอนกันในเต็นท์ไป
บ๊ายบายฝันดีครับทุกคนฝันดีนะคะ
เอาไปนอน